สวัสดีครับพี่น้องปอกปลายสุปูทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยชาแนลนะครับ เอาเบียร์กันยัง ห่างห่างห่างไปได้เยอะ ครับมื้อนี้ก็ สิพากันไป หาดอก ผักขี้เหล็กนะครับ ไปหาดอกผักขี้เหล็กนะครับนี่นะครับความร่วมไม้ร่วมมือของ พี่น้องนะครับ ครับ เฮาสิไปเบิง อยู่โรงเรียนบ้านโคกสง่านะครับ ไปขอเพิ่น นะครับ ครับนี่นะครับ ครับความได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ จากพี่น้องบ้านเฮานะครับ ครับ ไป เก็บดอกผักขี้เหล็กนะครับ เพื่อสิ ต้อนรับนะครับกฐินนะครับ ครับเพื่อสิต้อนรับนะครับ กฐินสามัคคีนะครับ ผู้เพิ่นมาร่วมงานนะครับ ครับ ต้อนรับผู้ไปผู้มาแขกไปไทยมามาร่วมบุญร่วมทานนำกันนะครับ เฮาก็สิ ซุปผักขี้เหล็กนะครับ อาหาร พื้นบ้านนะครับเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ ที่เฮาหาได้นะครับ จาก น้ำหัวน้ำสวนนะครับ น้ำสถานที่ต่างๆนะครับ ครับนี่ก็สิฮอดโรงเรียนแล้วนะครับ นี่นะครับ ผักขี้เหล็กหลายนะครับ เดี๋ยวเราสิไปหาครูนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ถ้าตรงนี้นะคะคำว่าจะจออะ จออะโก จะกออะงอ กออะงอ กออะงอ
ครับผม
ไม่เป็นยังค่ะ
อันว่าสิมาขออันนี้ไหมครับอันขอดอกขี้เหล็กไหม
เอาไปโลดไปบอกผอแล้วบ่แพงดอก
ครับ ผออยู่ไสวันนี้ครับ
ข้างเทิง
ครับผม
ไปขึ้นเอาโลดค่ะแต่ว่าไปบอกเล่าเราอยู่ข้างเทิง
ครับผมครับครับ
เพราะเราได้รู้จัก
ครับผม
เราบ่แพงดอก
ครับ
เอาไว้กับสู้กฐินแม่นบ่
แม่นครับ ครับครับสุบบุญกฐิน ครับ ครับ ครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
ว่าไงบ้าง
ผมมาขออันดอกผักขี้เหล็กไหมครับ
ดอกขี้เหล็ก
ดอกผักขี้เหล็กสิเอาไปอัน
เป็นบุญบ่
กฐินนะครับบุญกฐินสามัคคีครับ
เอาไหม
ครับผม
เอาเลยเลยตามสบาย
ครับก็สิเอาอยู่โซนพุ่นละได้ ไอ้มันบ่ทันบานครับไหมครับดอก
เพิ่นตั้งอยู่ไส
ไอ้กฐินนี่ตั้งอยู่กลางบ้านครับ
กลางบ้านเนาะ
ครับวันที่9ตั้งอยู่กลางบ้านครับครับผม
ครับ ก็ดีคุณครูแจ้งนิดหน่อย จะไปทำบุญนำไหม
อ๋อครับครับวันที่9ครับครับท่านผอวันที่9ครับ
ครับครับ
ครับครับครับ
โอเคไว้ตามสบาย
ครับครับผมครับครับ
แล้วทีมงานมา
ไอ้จอดอยู่คุณครับ
ครับ
ครับผม
ไม่ ปลาย่างมันบ่คุ้นนะ เห็นเพิ่นบ่ล่ะค่ะ
เห็นอยู่ครับอยู่ทางนี้ครับ
มันบ่คุ้นนะ
ครับได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิไปทำบุญนำอยู่สิพาคณะครูไปอยู่
จ้าเพราะว่าเฮาอันแมนเฮาไปวันศุกร์เลิกเรียนพุ่นล่ะค่ะ
ครับครับครับ
ปลาย่าง
ให้บ่เอารถพอว่าเอารถเอามันเฮาเอาสีจังไดมันน่ะนี่ เอาสิทธิ์เอาคือจังได
ขึ้นห้านเอาแม่บ่ได้เอาของมานำเด้
หืม
บ่ได้เอาของมานำเด้ ขึ้นห้านได้ไหมน้องขึ้นได้บ่เจ้า ไปลงขึ้นแล้ว
ไอ้ลิงกินแล้ว ลิงก็ละเกิน แต่ว่ามันร้อนนะลูก
สิแม่งามแม่
งามแต่ว่า
มาแล้ว
งามคักเนาะ เอาหยังก็เอาโลดล่ะ ยอดต้นนั้น